ใครที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่านี่คือ 5 อาชีพ เงินเดือนแสนที่หาง่าย และคนไทยได้เปรียบฝรั่งในต่างแดนค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ คลิปนี้นะคะบอกได้เลยว่าสาวๆหนุ่มๆคนไหนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะต้องฟังเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยโมสรวบรวมนะคะ 5 อาชีพ ที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไทยแล้วไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศค่ะทำ5อาชีพนี้คุณจะได้เปรียบฝรั่งหรือว่าคนท้องถิ่นที่นั่นแน่นอนเลย งานแรกค่ะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะนั่นก็คือนวดนั่นเองนะคะเพราะว่าการนวดเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งนะคะนวดแผนไทยดูได้จากอะไรนะคะดูได้จากราคาเลย ถ้าเกิดว่าเป็นร้านนวดที่แบบว่าเป็นคนจีนนะคะเป็นคนเอเชียแต่เป็นคนชาติอื่นที่ไม่ใช่คนไทยนะราคาจะถูกกว่า แต่ร้านไหนที่เป็นร้านนวดแล้วก็มีคนไทยเป็นคนนวดนะคะร้านนั้นเนี่ยราคาจะสูงกว่านั่นเองค่ะและด้วยเหตุนี้เองทำให้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไทยแล้วไปทำงานนวดอยู่ต่างประเทศนะคะคุณจะได้เงินเดือนนะคะแล้วก็ได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่าประเทศอื่นๆเลยค่ะ ต่อมานะคะอาชีพที่2นะคะนั่นก็คือเป็นเชฟนะคะหรือว่าเป็นแม่ครัวพ่อครัวทำอาหารไทยนั่นเองค่ะบางคนเนี่ยก็ต่อยอดไปเป็นเจ้าของร้านได้เลยซึ่งอาชีพนี้นะคะบอกอยู่แล้วว่าอาหารไทยใช่ไหมคนไทยก็ต้องได้เปรียบคนชาติอื่นๆอยู่แล้วค่ะสำหรับอาชีพนี้ค่ะคุณจะหางานได้ง่ายง่ายนะคะในต่างแดนนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องการรสมือต้องการประสบการณ์ของคนไทยแท้ๆเท่านั้นค่ะรู้อย่างนี้แล้วนะคะใครที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เพิ่งไปอยู่ใหม่ๆยังไม่รู้จะทำงานอะไรนะคะงาน2อย่างนี้เป็น2อันดับแรกที่โมสแนะนำเลยเพราะว่า1หางานง่ายและ2ค่าตอบแทนสูงค่ะ งานที่3นะคะนั่นก็คือพนักงานโรงแรมนั่นเองค่ะสำหรับคนไทยนะคะที่ไปอยู่ต่างแดนบางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าโอ้มันมีงานนี้ด้วยเนาะที่เราสามารถทำได้โมสบอกได้เลยค่ะว่าการเป็นพนักงานโรงแรมเนี่ยหนึ่งเลยคือสวัสดิการที่คุณจะได้ดีมากๆนะคะยิ่งถ้าคุณมีประสบการณ์จากเมืองไทยมาแล้วแล้วยิ่งเป็นโรงแรมที่เป็นโรงแรม5ดาวนะคะคุณย้ายมาที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะง่ายมากๆเลยสำหรับการเข้าทำงานค่ะถ้าคุณพูดภาษาท้องถิ่นได้นะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าด้านในเนี่ยทำงานอย่างไรบ้างพอจะรู้เรื่องคร่าวๆนะคะเวลาที่เข้าไปทำงานเนี่ยเรียนรู้งานได้เร็วค่ะแล้วคนไทยเนี่ยชนะคนชาติอื่นตรงไหนรู้ไหมคะรอยยิ้มนั่นเองค่ะงานบริการเนี่ยหัวใจหลักเลยก็คือ Service Mind นะคะหรือว่าการบริการด้วยใจจริงนั่นเองค่ะและเมื่อหัวใจหลักคือการบริการคืออะไรคะก็คือการที่เราส่งต่อการบริการที่ดี หนึ่งในนั้นก็คือรอยยิ้มของเรานั่นเองที่จะชนะคู่แข่งแล้วก็ชนะชาวต่างชาติได้นั่นเองค่ะและงานโรงแรมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ได้เงินเดือนฐานเงินเดือนสูงนะคะได้วันหยุดเยอะนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของได้ทิปได้ service อะไรต่างๆเพิ่มมาอีกทำให้เป็นอีกหนึ่งงานที่หางานง่ายได้เปรียบฝรั่งแล้วก็ได้เงินเดือนสูงถึงหลักแสนค่ะ Hola และงานที่4นะคะงานนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นงานที่โมสอยากทำตอนที่ย้ายมาอยู่ในต่างประเทศช่วงแรกนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทำเป็นฟรีแลนซ์นะคะสั้นๆนะคะก็คือครูสอนภาษาไทยนั่นเองคุณเป็นคนไทยใช่ไหมคะคุณก็พูดได้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะการสอนค่ะการถ่ายทอดวิชานะคะการทำอย่างไรให้ผู้เรียนเนี่ยจดจำได้แล้วก็เรียนอย่างไรสอนอย่างไรให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดอันนี้คุณอาจจะต้องไปต่อยอดแต่ว่าของโมสเนี่ยโชคดีที่เรียนมาในสายมนุษยศาสตร์แล้วก็เป็นเอกภาษาไทยโดยตรงนะคะก็จะมีวิชาที่เคยเรียนมานะคะเป็นการสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างประเทศอยู่แล้วนะคะก็เอาจุดนี้แหละมาปรับนะคะมาใช้ในการสอนแล้วก็ทำเป็นฟรีแลนซ์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนไทยไปอยู่ต่างชาตินะคะลองหากลุ่มนะคะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีกลุ่มใน Facebook ค่ะลองดูก็ได้เหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มต่างชาติที่สนใจในประเทศไทยนะคุณก็เข้าไปโพสต์ในกลุ่มนั้นได้เลยค่ะว่าคุณรับสอนภาษาไทยมีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะก็สามารถบอกได้เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถหารายได้ได้ง่ายเร็วนะคะแล้วก็เหมาะกับคนไทยและคนไทยได้เปรียบชาติอื่นมากๆเลยค่ะ Hola ส่วนงานอย่างที่ 5 นะคะ มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการเป็น SA ในช็อปแบรนด์เนมนั่นเองนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ใครที่ชอบงานบริการนะคะ ชอบของสวยๆงามๆ ชอบแบรนด์เนมอยู่แล้วนะคะเป็นทุนเดิมแนะนำว่าคุณต้องทำงานนี้เลยค่ะ เพราะว่างานนี้เนี่ย 1 ค่าตอบแทนสูงนะคะ2 มีโบนัสให้นะคะ มีค่าคอมมิชชั่นให้ ยิ่งคุณขายได้เยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากเท่านั้นนะคะ เพดานของรายได้เนี่ยจะสูงมากๆเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเองค่ะ แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนไทยนะคะแล้วยิ่งเคยทำงานบริการมาก่อนเนี่ยรู้ว่าหลักใหญ่ใจความของการทำงานบริการเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ มาทำอาชีพ SA หรือว่าคนขายของในช็อปแบรนด์เนมต่างๆนะคะจะยิ่งเหมาะกับคุณมากๆ แล้วคุณจะชนะคู่แข่งได้นะคะหนึ่งเลยคือคุณมีภาษาที่คุณสามารถบวกเพิ่มได้ก็คือภาษาไทย ยิ่งไปอยู่ประเทศไหนที่คนไทยเยอะๆนะแล้วคุณบอกว่าคุณพูดภาษาไทยได้นะแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้อีก คุณพูดภาษาอื่นได้อีกสัก3ภาษานะคะคุณจะเอาชนะคู่แข่งของคุณได้อย่างง่ายดายได้เปรียบคู่แข่งที่เป็นชาวต่างชาติแน่นอนเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะคุณก็ได้แต่งตัวสวยๆนะคะได้ใส่ชุดสูทนะคะได้เจอกับผู้คนในแวดวงสังคมที่บอกได้เลยว่าบางทีมันตื่นตาตื่นใจมาก คุณจะไปเห็นโลกอีกมิติหนึ่งเลยว่าแบบโอ้โหเศรษฐีเขาใช้เงินยังไง ดาราเขาซื้อของยังไง ระดับแบบว่าซูเปอร์สตาร์นะคะหรือว่าระดับแบบเชื้อพระวงศ์อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้รับรองนะคะมันเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ที่บอกได้เลยว่าหาจากงานอื่นได้ยากมากๆนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกได้ว่า connection ของคุณเนี่ยจะกว้างขวางมากแล้ว connection ที่คุณได้เนี่ยเป็น connection ที่มีคุณภาพ มากๆโมสบอกได้เลยนะคะว่ามากๆนะสำหรับงานนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ได้เงินเดือนหลักแสนนะแต่ว่ามันได้ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานในเรื่องของ connection นะคะได้เรื่องของภาษา ถ้าคุณทำงานในช็อปแบรนด์เนมนะแล้วอยากจะไปทำงานอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับสายการบริการนะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโปรไฟล์ที่โดดเด่นมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจงาน
Okay.
SA นะคะโมสบอกได้เลยว่ากดติดตามช่อง Catzilla Most เอาไว้นะคะโมสมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับงาน SA นะคะสมัครยังไงนะคะหางานได้จากที่ไหนนะคะรายละเอียดการทำงานต่างๆ ครบเลยในช่องนี้ติดตามช่อง Catzilla Most เอาไว้ได้เลยนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากรอแล้วไม่รู้ว่าจะอัพเมื่อไหร่อัพเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องตัวเองอยากรู้อยู่แล้วก็อยากจะมาลุยเลยถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะคะมาเจอกันได้เลยในคอร์สนี้เดี๋ยวโมสขึ้นรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปนะคะถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะลุยกับงาน SA นะคะงานที่ได้แต่งตัวสวยๆได้เงินดีๆแล้วก็ยังได้โปรไฟล์ได้ connection อีกด้วยก็มาเจอกับโมสได้เลยค่ะ